แค่ข้าวคำเดียวที่เธอป้อนให้เด็กชายพิการ กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความลับที่เขาเก็บซ่อนไว้มาทั้งชีวิต และเมื่อความจริงเปิดเผยมันไม่ได้แค่เปลี่ยนชีวิตเธอ แต่มันสั่นสะเทือนทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคต เศรษฐีพันล้านนั่งอยู่เงียบๆในมุมหนึ่งของร้านอาหารเล็กๆแห่งนั้น เขาสวมแว่นกันแดดสีดำเสื้อสูทเรียบหรูที่ดูไม่เข้ากับบรรยากาศร้านเลยสักนิด กลิ่นอาหารทอดลอยคลุ้งในอากาศ เสียงจานกระทบกันดังเป็นระยะผสมกับเสียงพูดคุยของลูกค้า แต่สายตาของเขาจับจ้องไปที่หญิงสาวคนหนึ่ง เธอสวมผ้ากันเปื้อนสีซีดผมมัดรวบอย่างลวกๆเหงื่อผุดตามขมับเธอเร่งรีบเสิร์ฟอาหารด้วยท่าทางเหน็ดเหนื่อย ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความระมัดระวัง ข้างๆเธอมีเด็กชายตัวเล็กนั่งอยู่บนรถเข็น ขาทั้งสองข้างของเขาบิดเบี้ยวไม่สามารถขยับได้ เขาจ้องมองแม่ด้วยแววตาอบอุ่น หญิงสาวยื่นช้อนข้าวเข้าปากลูกชายทีละคำ มือของเธอสั่นเล็กน้อยแต่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน เศรษฐีชายคนนั้นขมวดคิ้ว บางสิ่งในแววตาของเขาเปลี่ยนไป เขาขยับตัวเล็กน้อยคล้ายจะยืนขึ้นแต่ก็เปลี่ยนใจ สายตายังไม่ละไปจากทั้งสองแม่ลูก เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในกระเป๋า เขาล้วงมันออกมาแล้วปิดเสียงทันที แล้วเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างที่เปลี่ยนทุกอย่าง เสียงถ้วยตกแตกดังสนั่น หญิงสาวรีบก้มลงเก็บเศษแก้วบาดนิ้วเธอจนเลือดซึม ลูกชายของเธอร้องไห้ เธอรีบบอกว่าไม่เป็นไร แต่น้ำตาเธอกลับไหลออกมาเงียบๆ ชายคนนั้นลุกขึ้นยืน แต่แทนที่จะเข้าไปช่วยเขากลับเดินตรงไปที่เคาน์เตอร์ เขากระซิบอะไรบางอย่างกับเจ้าของร้าน จากนั้นก็เดินออกจากร้านไปโดยไม่หันกลับมา หญิงสาวมองตามเขาไป เธอไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร เธอแค่รู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ปกติ ภายในไม่กี่นาทีเจ้าของร้านก็เดินมาหาเธอ น้ำเสียงเขาสั่นเล็กน้อย เขาบอกว่ามีคนจ่ายค่าอาหารของเธอล่วงหน้า รวมถึงทิปก้อนโตที่มากกว่ารายได้ทั้งวันของร้าน แต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่านั้น ชายแปลกหน้าคนนั้นทิ้งโน้ตไว้ แผ่นกระดาษแผ่นเล็กๆที่พับไว้อย่างเรียบร้อย เธอเปิดมันออกด้วยมือที่ยังเปื้อนเลือด สายตาเธอไล่อ่านทีละบรรทัด เธอคือแม่ที่ฉันไม่เคยได้มี และเขาคือลูกชายที่ฉันหวังว่าจะได้เป็น ดวงตาเธอเบิกกว้าง เธอหันไปมองที่ประตู แสงแดดภายนอกส่องผ่านกระจกเข้ามาอย่างเจิดจ้า ภายในหัวของเธอเต็มไปด้วยคำถาม เขาเป็นใคร ทำไมเขาถึงพูดเช่นนั้น และทำไมถึงรู้จักเธอ ทันใดนั้นเสียงประตูดังขึ้นอีกครั้ง ชายอีกคนหนึ่งในชุดสูทเดินเข้ามา ในมือเขาถือเอกสารปึกหนึ่ง และภาพถ่ายเก่าๆ เขากวาดสายตามองหาเธอแล้วพูดว่า คุณคือสศิรินใช่ไหมครับ หญิงสาวชะงัก หัวใจเต้นแรง เธอพยักหน้าอย่างระวัง ชายคนนั้นยื่นเอกสารมาให้ นี่เป็นพินัยกรรมฉบับแก้ไขล่าสุดของคุณปราการ ชื่อที่เขาเอ่ยทำให้เธอแทบล้มทั้งยืน ปราการ ชื่อของเศรษฐีผู้หายสาบสูญจากวงการธุรกิจเมื่อ10 ปีก่อน ข่าวลือบอกว่าเขาล้มละลาย บางคนบอกว่าเขาหนีไปอยู่ต่างประเทศ ไม่มีใครรู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ เธอมือไม้สั่นขณะรับเอกสารมา ด้านในมีภาพถ่ายเก่า ภาพของหญิงสาวในวัยรุ่น ยืนอยู่หน้าบ้านหลังเก่าพร้อมเด็กชายตัวเล็กในอ้อมแขน เป็นภาพของเธอ และลูกชายของเธอ แต่ใครเป็นคนถ่าย ชายชุดสูทพูดต่อ คุณปราการเคยตามสืบเรื่องราวของคุณมาหลายปี เขารู้ว่าคุณคือลูกสาวของเขา ลมหายใจเธอสะดุด ทุกอย่างรอบตัวเงียบลง เสียงในร้านจางหายราวกับเวลาหยุดเดิน เขาบอกว่าอะไร ลูกสาว เป็นไปไม่ได้ เธอพึมพำกับตัวเอง มือเธอกำเอกสารแน่นจนยับ เธอไม่เคยรู้จักพ่อของตัวเอง แม่ของเธอไม่เคยพูดถึงเขาเลยแม้แต่ครั้งเดียว ชายคนนั้นยังพูดต่อ เขาทิ้งทุกอย่างไว้ให้คุณรวมถึงมูลนิธิช่วยเหลือเด็กพิการที่เขาเพิ่งตั้งขึ้น เขาต้องการให้คุณเป็นผู้ดูแล เธอรู้สึกเหมือนยืนอยู่บนเรือกลางทะเลที่กำลังโคลงเคลง โลกทั้งใบหมุนวนรอบตัว ภาพเศรษฐีคนนั้นนั่งเงียบๆมองเธอให้อาหารลูกกลับมาชัดเจนในหัว เขารู้ทั้งหมด และเขาเลือกจะไม่พูดอะไร แค่เฝ้ามองเธอเงียบๆ แล้วทำไมตอนนี้ถึงมาเปลี่ยนชีวิตเธอทั้งหมดในพริบตา เธอเงยหน้าขึ้น แววตาเต็มไปด้วยทั้งความตกใจความโกรธความสับสน แต่ที่เด่นชัดที่สุดคือความกลัว เธอพูดเสียงเบา แล้วเขาอยู่ที่ไหนตอนนี้ ชายคนนั้นหลบสายตาเธอ แล้วหยิบกล่องไม้เล็กๆออกมาจากกระเป๋าเอกสาร เขาวางมันไว้ตรงหน้าเธอ แล้วเปิดฝาออกช้าๆ ด้านในคือสิ่งที่ทำให้เธอต้องกลั้นหายใจ แหวนทองวงหนึ่ง มีอักษรเล็กๆสลักไว้ด้านใน เป็นชื่อที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน แต่กลับรู้สึกคุ้นเคยอย่างประหลาด น้ำตาเริ่มคลอเบ้า ชายชุดสูทพูดด้วยเสียงสั่น เขาเสียเมื่อ3 วันก่อนครับ แต่ก่อนจากเขาขอให้แน่ใจว่ากล่องนี้จะถึงมือคุณด้วยตัวเอง มือของเธอสั่นไหว เธอยื่นไปสัมผัสแหวนอย่างแผ่วเบา ปลายนิ้วแตะโลหะเย็นเฉียบที่บัดนี้เต็มไปด้วยความหมาย ภาพในอดีตผุดขึ้นในหัว เสียงแม่ของเธอเตือนเสมอ อย่าไปถามถึงพ่อเขาไม่ใช่คนดี แต่น้ำเสียงของแม่ตอนนั้นแฝงความเจ็บปวดมากกว่าความโกรธ หญิงสาวมองหน้าชายชุดสูทอีกครั้ง ทำไมเขาไม่มาหาฉันเอง เขานิ่งไปชั่วครู่ แล้วค่อยๆเอ่ยด้วยน้ำเสียงเศร้า เขามาหาคุณหลายครั้งครับแต่ไม่เคยกล้าเปิดเผยตัว เขาบอกว่าเขาไม่สมควรได้รับการให้อภัย เขากลัวจะทำลายชีวิตคุณอีกครั้ง คำพูดเหล่านั้นเหมือนมีดกรีดลงกลางใจ หญิงสาวหลับตา ภาพเศรษฐีในมุมเงียบๆกลับมาอีกครั้ง เขาไม่ได้จ้องเธอด้วยความสงสาร แต่ด้วยความรู้สึกผิดที่ฝังแน่น แล้วมูลนิธิที่ว่า เธอพูดเสียงเบา ชายชุดสูทยื่นแฟ้มอีกฉบับให้ ในนั้นมีภาพอาคารขนาดใหญ่ ชื่อป้ายด้านหน้าคือ ศูนย์ดูแลเด็กพิเศษสศิริน เธอตะลึง หัวใจเต้นแรง ชื่อของเธอถูกจารึกอยู่บนอาคารนั้นโดยที่เธอไม่เคยรู้ ชายคนนั้นพูดต่อ เขาเริ่มสร้างมันหลังจากพบว่าหลานชายของเขาเป็นออทิสติก เขาศึกษาทุกอย่างด้วยตัวเองลงมือทุกขั้นตอน เขาไม่เคยบอกใครว่าแรงบันดาลใจของเขามาจากไหน หญิงสาวกัดริมฝีปากแน่น เธอมองลูกชายที่กำลังหลับอยู่บนรถเข็น เสียงหายใจเบาๆของเขาคือสิ่งเดียวที่ทำให้เธอยังยืนอยู่ได้ เธอย้อนคิดถึงค่ำคืนอันเหน็บหนาว วันที่ไม่มีแม้เงินจะซื้อนม วันที่เธอต้องเลือกระหว่างยาให้ลูกหรือข้าวสำหรับตัวเอง และเขาอยู่ที่ไหนตลอดเวลานั้น เธอพูดทั้งที่น้ำเสียงสั่นเครือ แล้วฉันควรทำอย่างไรกับทุกสิ่งนี้ ชายชุดสูทยิ้มอย่างอ่อนโยน เขาทิ้งคำตอบไว้ให้คุณครับ อยู่ในจดหมายฉบับสุดท้ายที่เขียนถึงคุณ เขาหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งออกจากซองสีขาว พับไว้อย่างประณีตราวกับกลัวว่ามันจะเสียหาย เขาส่งมันให้เธอด้วยสองมือ หญิงสาวรับมา เธอรู้ว่าทุกคำที่อยู่ข้างใน จะเปลี่ยนทุกสิ่งในชีวิตของเธอไปตลอดกาล มือของเธอกำกระดาษแน่น หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก เธอค่อยๆคลี่จดหมายออก ลายมือในนั้นดูเร่งรีบแต่มั่นคง ถึงศศิรินลูกสาวของพ่อ แค่ประโยคแรกน้ำตาเธอก็ไหลอาบแก้ม ไม่เคยมีใครเรียกเธอแบบนั้น ไม่เคยมีใครใช้คำนั้นกับเธอเลยในชีวิต พ่อขอโทษที่ไม่เคยอยู่ตรงนั้นเวลาที่ลูกต้องการ ขอโทษที่ทำให้แม่ของลูกต้องเจ็บปวด ขอโทษที่ปล่อยให้ลูกเติบโตโดยไม่มีแม้แต่เงาของพ่อ พ่อเคยเป็นคนอ่อนแอ พ่อเลือกความกลัวแทนที่จะเลือกครอบครัว จนวันหนึ่งพ่อได้เห็นลูกให้อาหารลูกชายของตัวเอง นั่นเป็นวันที่พ่อรู้ว่าพ่อพลาดสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตไป หญิงสาวสะอื้น เสียงในร้านกลายเป็นเพียงเสียงพื้นหลังที่เลือนราง เธอรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่ในโลกใบเล็กของตัวเอง โลกที่มีเพียงเธอกับจดหมายจากผู้ชายแปลกหน้า ที่กลายเป็นคำตอบของคำถามทั้งหมดในชีวิต พ่อสร้างศูนย์แห่งนั้นไม่ใช่เพื่อไถ่โทษ แต่เพื่อให้ลูกมีเครื่องมือที่จะเปลี่ยนชีวิตคนอื่นได้ เหมือนที่ลูกเปลี่ยนชีวิตของพ่อในวันนั้นโดยที่ลูกไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ หากลูกยอมให้อภัย โปรดรับมรดกของพ่อไม่ใช่เพื่อตัวพ่อ แต่เพื่อทุกเด็กที่ยังไม่มีใครมองเห็นพวกเขา และหากลูกยังโกรธพ่อก็เข้าใจ เพราะพ่อก็คงไม่ให้อภัยตัวเองได้เช่นกัน พ่อรักลูกแม้จะช้าเกินไป จากพ่อของลูก เธอปล่อยจดหมายลงบนโต๊ะ น้ำตาไหลอาบแก้มไม่หยุด เธอมองลูกชายที่ยังหลับอย่างสงบ แล้วเธอก็พูดเบาๆ หนูจะทำมันเพื่อลูกและเพื่อเขา เธอไม่แน่ใจว่าพูดถึงใคร แต่ในใจลึกๆเธอรู้ดีว่า ชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เช้าวันต่อมา แสงแดดลอดผ่านม่านบางในห้องเล็กๆของเธอ หญิงสาวตื่นขึ้นก่อนเสียงนาฬิกาปลุก หัวใจยังหนักแน่นด้วยถ้อยคำจากจดหมายนั้น เธอแต่งตัวให้ลูกชาย เช็ดหน้าด้วยผ้าอุ่นๆ แล้วจูบหน้าผากเขาเบาๆ วันนี้เราจะไปในที่ที่เปลี่ยนชีวิตเรา เธอกระซิบ รถแท็กซี่คันเก่าจอดหน้าศูนย์ดูแลเด็กพิเศษขนาดใหญ่ ประตูอัตโนมัติเลื่อนเปิดออก กลิ่นใหม่ของสีและเฟอร์นิเจอร์ลอยมากระทบจมูก เธออุ้มลูกชายลงจากรถ อ้อมแขนสั่นนิดหน่อยแต่มั่นคง ป้ายหน้าศูนย์ยังคงอยู่ที่เดิม ชื่อของเธอสลักไว้บนหินอ่อน ศศิรินยืนมองมันอยู่นาน เธอสัมผัสตัวอักษรบนป้ายราวกับจะซึมซับความจริงทั้งหมด เจ้าหน้าที่เดินเข้ามาหาเธอ คุณคือผู้รับช่วงต่อตามพินัยกรรมใช่ไหมครับ เธอพยักหน้า เขายื่นกุญแจทองเหลืองให้ นี่คือกุญแจห้องทำงานของคุณประการครับ เขาเก็บทุกอย่างไว้ที่นั่น เธอเดินผ่านโถงกว้าง เสียงหัวเราะของเด็กๆดังมาจากห้องด้านใน เสียงครูพูดกับเด็กด้วยความอ่อนโยน ที่นี่มีชีวิต ที่นี่มีโอกาส และทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากชายคนหนึ่ง ที่ใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อแก้ไขสิ่งที่เคยพลาด เธอไขกุญแจเปิดประตูห้องทำงาน ภายในเป็นห้องเรียบง่าย มีเพียงโต๊ะไม้เก้าอี้หนึ่งตัวและกรอบรูปหลายใบ เธอหยิบกรอบรูปใบหนึ่งขึ้นมา เป็นภาพของเธอกับลูกชาย ถ่ายจากมุมร้านอาหารเมื่อวันนั้น เขาเฝ้ามองเธอมาตลอดจริงๆ แม้จะไม่เอ่ยคำสักคำเดียว เธอเดินไปนั่งหลังโต๊ะ วางมือลงบนผิวไม้เย็น แล้วหายใจเข้าลึกๆ หญิงสาวหลับตา หัวใจเธอสงบกว่าที่เคยเป็นมาในรอบหลายปี เธอพร้อมแล้ว พร้อมจะเปลี่ยนคำว่า อดีต ให้กลายเป็นพลังสำหรับอนาคตของใครอีกหลายคน เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆ เธอลืมตามองไปยังต้นเสียง พนักงานสาวคนหนึ่งยื่นหน้าเข้ามาอย่างสุภาพ มีครอบครัวพาเด็กชายเข้ามาสมัครเรียนค่ะ เด็กมีภาวะสมองพิการขั้นต้นคุณหมอบอกว่าต้องการการดูแลพิเศษ ศศิรินพยักหน้า เธอลุกขึ้นจากเก้าอี้ ก้าวออกจากห้องทำงานใหม่ของเธอ แต่หัวใจกลับไม่รู้สึกว่าเป็นเจ้าของสถานที่นี้เลยแม้แต่น้อย มันไม่ใช่เรื่องของอำนาจ หรือทรัพย์สมบัติ แต่มันคือหน้าที่ และความหมายของชีวิตใหม่ที่เธอเพิ่งได้รับ เธอเดินไปยังห้องรับรอง ครอบครัวหนึ่งนั่งรออยู่ เด็กชายตัวเล็กนั่งอยู่บนรถเข็น ผอมแห้งดวงตาเศร้าแต่เต็มไปด้วยแววหวัง ศศิรินทรุดตัวลงนั่งข้างเขา เธอยิ้มอย่างอ่อนโยน หนูชื่ออะไรจ๊ะ เด็กชายมองเธอ เงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบเบาๆ พายุครับ พายุเหรอ ชื่อเพราะจังเลย เธอยิ้มกว้างขึ้น ที่นี่จะเป็นบ้านหลังใหม่ของพายุนะ เด็กชายยังไม่พูด แต่ดวงตาเริ่มเป็นประกาย แม่ของเขาน้ำตาคลอ เธอยกมือไหว้ศศิรินทั้งที่ยังสะอื้น ขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆ ศศิรินจับมือนั้นไว้แน่น ไม่ใช่แค่เพื่อปลอบ แต่เพื่อย้ำกับตัวเองว่า เธอรู้แล้วว่าชีวิตนี้เกิดมาเพื่ออะไร เธอหันกลับไปมองทางเดินยาวของศูนย์ เสียงเด็กๆยังคงดังก้อง เสียงแห่งอนาคตที่กำลังงอกงามจากความเจ็บปวดในอดีต และเธอรู้ในใจว่า แม้เขาจะจากไปแล้ว แต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้จะไม่มีวันจางหายจากโลกใบนี้ ศศิรินเดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปยังสนามเด็กเล่นด้านนอก เด็กหลายคนวิ่งเล่น บางคนหัวเราะบางคนล้มแล้วลุกขึ้นใหม่ และบางคนก็กำลังได้รับการช่วยเหลือจากครูผู้ดูแล แสงแดดอ่อนๆสาดลงบนภาพเหล่านั้น เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นแทรกซึมเข้าสู่หัวใจ เสียงฝีเท้าเล็กๆดังขึ้นจากด้านหลัง ลูกชายของเธอกำลังถูกเจ้าหน้าที่เข็นรถเข็นเข้ามา เขาตื่นแล้ว ตากลมใสมองไปรอบๆด้วยความสงสัย เธอเดินเข้าไปหาก้มลงจูบหน้าผากเขา แม่อยู่นี่แล้วนะครับ เด็กชายยิ้ม รอยยิ้มเล็กๆที่เคยมีแค่ในช่วงเวลาสั้นๆของแต่ละวัน วันนี้มันยาวนานกว่าที่เคย ศศิรินหันไปพูดกับเจ้าหน้าที่ ช่วยจัดห้องประจำตัวให้เขาด้วยค่ะ เขาจะมาอยู่ที่นี่กับฉัน ค่ะคุณศศิริน หญิงสาวมองลูก แล้วพูดกับตัวเองในใจ ที่นี่ไม่ใช่แค่ศูนย์สำหรับเด็กพิเศษ แต่มันคือที่ที่ลูกของเธอจะได้เติบโตอย่างไม่ต้องหลบซ่อน ที่ที่เด็กทุกคนจะได้รับสิ่งที่ควรได้ตั้งแต่ต้น เสียงโทรศัพท์ในห้องทำงานดังขึ้น เธอรีบกลับเข้าไปรับสาย ปลายสายเป็นเสียงผู้หญิงแปลกหน้า ขอโทษนะคะฉันโทรจากมูลนิธิเด็กพิเศษอีกแห่งในต่างจังหวัด เราได้ข่าวว่าศูนย์ของคุณเพิ่งเปิดและมีมาตรฐานสูงมาก เราสนใจจะขอคำแนะนำและความช่วยเหลือหากคุณยินดีศศิรินเงียบไปชั่วครู่ แล้วตอบด้วยน้ำเสียงมั่นคง ยินดีค่ะ เรายินดีแบ่งปันทุกอย่าง เพราะเด็กทุกคนสมควรได้รับโอกาสนั้น เธอวางสาย หันกลับไปมองกรอบรูปของเขาที่อยู่บนโต๊ะ วันนี้เธอเข้าใจแล้วว่า การเปลี่ยนแปลงชีวิตของใครบางคน อาจเริ่มจากแค่หนึ่งสายตาที่มองด้วยหัวใจ และแม้เขาจะไม่มีโอกาสขอโทษด้วยปาก แต่เขาได้ขอโทษแล้วด้วยการกระทำที่ยิ่งใหญ่กว่าใดๆ ทั้งสิ้นศศิรินเดินไปหยิบกรอบรูป นิ้วเรียวยาวลูบเบาๆบนกระจกใส ภาพนั้นภาพที่เขาแอบถ่ายเธอกับลูก ไม่ใช่แค่เพียงภาพธรรมดา แต่มันคือจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง เธอพูดกับรูปเบาๆ ขอบคุณนะที่ยังมองเห็นเราในวันที่ไม่มีใครเห็น ขอบคุณที่แม้จะช้าแต่ก็กลับมา เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เป็นเจ้าหน้าที่อีกคน คุณศศิรินคะมีจดหมายส่งมาถึงคุณค่ะไม่มีชื่อผู้ส่ง เธอรับซองนั้นมา เป็นซองสีน้ำตาลธรรมดา แต่กระดาษด้านในไม่ธรรมดาเลย เธอค่อยๆดึงมันออกมา ในนั้นมีเพียงแผ่นพับเล็กๆ ชื่อหัวกระดาษคือ โครงการเงาแห่งโอกาส เนื้อหาอธิบายถึงโครงการใหม่ ที่จะจัดตั้งเครือข่ายช่วยเหลือเด็กด้วยโอกาสในพื้นที่ห่างไกล มีลายเซ็นอยู่ด้านล่าง ชื่อที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ลายเซ็นนั้นคือของเขา เป็นชื่อปลอมที่เขาใช้ในกิจกรรมการกุศลตลอดหลายปีที่ผ่านมา เขาไม่เคยต้องการชื่อเสียง ไม่เคยต้องการคำชื่นชม เขาเพียงแค่อยากทำให้ถูกต้อง เธอหลับตาสูดลมหายใจเข้าลึกๆ เหมือนรับพลังทั้งหมดของเขาไว้ในตัวเธอ หญิงสาวเดินกลับไปหาลูก จับมือเล็กๆของเขาไว้แน่น แล้วพูดกับเจ้าหน้าที่ที่ยืนอยู่ใกล้ๆ เราจะเริ่มโครงการนี้ทันทีค่ะ ไม่ใช่แค่ที่นี่แต่ทุกที่ที่ยังมีเด็กที่ถูกมองข้าม แววตามุ่งมั่นของเธอเปล่งประกาย ไม่ใช่แค่ในฐานะลูกของใคร แต่ในฐานะหญิงสาวธรรมดา ที่เปลี่ยนเป็นแรงบันดาลใจ ให้โลกที่เคยเย็นชาอบอุ่นขึ้นอีกครั้ง เพราะบางครั้งแค่ใครสักคนที่มองเห็นคุณด้วยหัวใจ ก็เพียงพอแล้วที่จะเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณไปตลอดกาล วันหนึ่ง เมื่อเวลาผ่านไปหลายปี เด็กน้อยในรถเข็นเติบโตขึ้น เขาเดินได้บ้างพูดได้ชัดขึ้น และเริ่มเรียนรู้โลกในแบบของตัวเอง ศูนย์ดูแลเด็กพิเศษสิรินกลายเป็นสถานที่ที่ใครๆก็กล่าวถึง เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะเสียงเพลงและรอยยิ้ม จากเด็กๆที่ครั้งหนึ่งเคยเงียบงัน ศศิรินนั่งมองสนามเด็กเล่นจากระเบียงชั้นบน เธอแก่ขึ้นเล็กน้อยแต่แววตายังเหมือนเดิม เข้มแข็งอ่อนโยนและเปี่ยมด้วยศรัทธา ในมือของเธอ คือกรอบรูปใบเดิม ภาพที่เคยทำให้เธอร้องไห้ วันนี้มันทำให้เธอยิ้ม เธอหันไปหาลูกชาย ตอนนี้เขายืนอยู่ด้วยตัวเองกำลังช่วยครูสอนเด็กคนอื่นผูกเชือกรองเท้า และหัวเราะไปกับเสียงเพลงที่เด็กๆร้อง ศศิรินพูดเบาๆ เหมือนพูดกับใครบางคนที่มองจากที่ไกลแสนไกล พ่อคะเราทำได้แล้วนะ ลมเย็นโชยมาจากทุ่งหญ้าเบื้องหน้า ใบไม้ไหวเบาๆราวกับตอบรับ และในความเงียบสงบนั้น มีเพียงเสียงหัวใจของเธอ ที่ยังเต้นอย่างมั่นคง ในโลกที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ยังมีความหวัง ยังมีการให้อภัย และยังมีความรัก ที่แม้จะเคยหล่นหายไป ก็ยังสามารถงอกขึ้นใหม่จากความตั้งใจที่แท้จริง จบบริบูรณ์